เราอยากจะเห็นสันติภาพที่ยั่งยืนไหม หรือเราอยากจะปล่อยให้มันมีการสู้รบ แล้วก็ผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบอยู่ร่ำไป เราเนี่ยมีชายแดนติดพม่า สองพันสี่ร้อย กว่ากิโลเมตร พม่าไอ เราจาม ปัญหาในพม่าเกิดขึ้นเนี่ยมันกระฉอกข้ามแดนมา เป็นรายปี เช่นหน้าแล้งก็จะสู้รบกันอีกแล้ว ระหว่างชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลเมียนมานะครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่อง call center มีปัญหาเรื่องค้ามนุษย์ มีปัญหาเรื่องยาเสพติด ยิ่งเขารบมาก เขาก็ต้องใช้เงินมาก เมื่อใช้เงินมากก็ต้องผลิตยาเสพติดมาขายมาก พี่น้องประชาชนคนไทยก็บริโภคยาเสพติดมากขึ้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นปัญหาในเชิงภูมิศาสตร์เนี่ยมันกระทบพี่น้องคนไทยโดยตรง แล้วนอกจากนั้นมันยังมีคนแก่ผู้สูงอายุเด็กที่หนีภัยการสู้รบมาปีแล้วปีเล่าที่เราต้องดูแล ถ้าสมมุติว่าการโบรกเกอร์การนำสองฝ่ายมาคุยกันเนี่ยนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนในเมียนมาเนี่ยประเทศไทยได้แต้มแน่ ถึงเวลาที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุอย่างเป็นระบบ ในเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคุณไม่ใช้วิธีการใหม่ๆ ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สิ่งซึ่งประธานอาเซียนท่านอันวากับอดีตนายกทักษิณในฐานะที่ปรึกษาเนี่ยก็ไม่ได้หนีออกจากแนวทางของอาเซียนนะ เพราะแนวทางของอาเซียนคือฉันทามติ ห้า ข้อของอาเซียน หรือบางทีเราชอบพูดว่า five point consensus เนี่ยมันก็คือให้มีการพูดคุยกัน ให้มีการยุติการสู้รบ เพราะนั้นการพูดคุยกันก็สอดคล้องกับแนวทางของอาเซียน ทำไมท่านทักษิณมาช่วยเรื่องเมียนมา เพราะว่าในอดีตท่านทักษิณก็เคยมีส่วนร่วมเกื้อกูลในการให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพในเมียนมา อันที่สองท่านก็เป็นคนที่มีสายสัมพันธ์รู้จักผู้เล่นในเมียนมาค่อนข้างกว้างขวาง มันไม่มีแค่สองอัน ไม่มีแค่ เอส เอ ซี กับ เอ็น ยู จี มันยังมีฝ่ายผู้นำกลุ่มผู้นำเขาเรียกว่าผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มต่างๆอีกมากมายที่เราจะต้องเชิญมาพูด ซึ่งอดีตนายกทักษิณท่านก็รู้จักด้วย ฟังมาเหมือนกับท่านได้พูดคุยกันไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าท่านนายกทักษิณบั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากต่อการสร้างเสถียรภาพในเมียนมาเลยล่ะคำว่าฟอกขาวผมก็มองว่าเป็นวาทกรรมอีกแล้ว บางทีการทำงานยากผลิตวาทกรรมง่าย บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการผลิตวาทกรรม แล้วก็มีความสุข แต่ไม่รู้ว่าความหมายนั้นคืออะไร มันจะฟอกขาวอะไรครับ เพราะว่าท่านทักษิณไม่ใช่รัฐบาลไทยนะเชิญมา ต้องตีโจทย์ให้แตกก่อน มาเพราะว่าท่านอันวาและอดีตนายกทักษิณเชิญอย่างไม่เป็นทางการ ท่านนายกทักษิณแม้จะเป็นบิดาของนายกรัฐมนตรี แต่ก็เชิญในฐานะส่วนตัวนะ ไม่ได้เชิญมาในนามรัฐบาล ภาพภาพหนึ่งเนี่ยดูด้วยสองกรณี เช่น บางคนมองว่าอันวากับท่านทักษิณถือแปรงฟอกมินอองไลน์ แต่ผมมองว่าเห็นมินอองไลน์ท่านทักษิณแล้วก็อันวากำลังถูแปรงขัดถนนอยู่ ขัดถนนเพื่อให้มันมีถนนแห่งสันติภาพ เพื่อให้มันมีการมาพูดคุยกัน เพื่อมันนำไปสู่อะไรที่มันมีความหมาย มันจะไม่ดีกว่าถ้าเราลดยาเสพติดลงได้ ถ้าพม่าไม่มีข้อแก้ตัวเรื่องของการไปดูแลพื้นที่ที่เขาบอกว่าผมเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นของกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ แล้วเราก็แก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้แก้ยาเสพติดไม่ได้ มันจะไม่ดีกว่าหรือถ้าเขามีสันติภาพเขามีการเลือกตั้งที่ครอบคลุมเป็นธรรม แล้วก็มีสันติสุขในเมียนมาแล้วก็ค้าขายกันได้ บางคนมองเห็นปัญหาในทุกทางออก แต่บางคนมองทางออกในทุกปัญหา ผมว่าท่านนายกทักษิณแล้วก็ท่านอันวาเนี่ยผมว่ามองทางออกในทุกปัญหาต้องการหาทางออก ถ้าไม่ทำคราวนี้เนี่ยไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ เพราะว่าเราจะปล่อยให้คนเจ็บคนล้มคนตายการสู้รบกันไปเนื่องๆอยู่ต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะยึดมั่นผลประโยชน์ชาติเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายต่างประเทศ เราต้องยึดมั่นสันติวิธี เราต้องยึดมั่นกฎบัตรสหประชาชาติแล้วเนี่ยที่นโยบายของไทยรักไทย สังเกตป่ะไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยมาเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะกับเพื่อนบ้าน จะมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเรามีเกียรติภูมิว่าใครที่มีคู่ขัดแย้งกันเนี่ยเราไปช่วยแก้ปัญหาให้เกิด สันติวิธีให้เกิดสันติภาพ เช่นเรื่องเขมรสามฝ่ายก็บทบาทของไทยสมัยท่านนายกชาติชาย แล้วก็ช่วงที่เขาเรียกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งในศรีลังกา มีการสู้รบกันก็มาใช้เวทีประเทศไทยเป็นเวทีเจรจา แล้วก็เรื่องของเมื่อไม่นานนี้ก็จีนกับอเมริกาก็ใช้เวทีของไทยใช่ไหมครับมาพูดคุยกัน มันสะท้อนความไว้วางใจ มันเป็นเหมือนความนิยมหรือชื่อเสียงเกียรติภูมิของชาติเรา ในเวทีโลกเนี่ยเขาจะรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นกลางแล้วก็มีความเป็นธรรม แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนความรุ่งเรืองและสันติภาพในภูมิภาค คือการทูตมันไม่ใช่เป็นการขายสินค้าตามตลาดนัดนะที่ต้องยกสินค้ามาแล้วก็พูดทุกเรื่อง การทูตเนี่ยมันมีชั้นเชิง มันมีความซับซ้อน มันมีจังหวะจากโคน มันถึงมีกรมพิธีการทูตเนี่ยการทูตเนี่ยถ้าเราเจรจาเราไม่สามารถที่จะเผยไตทุกอย่าง บางคนเรียกร้องว่าไปเจรจาอเมริกาเนี่ยบอกมาสิว่าคุณจะเสนออะไร ก็เหมือนการเล่นฟุตบอลนะถ้าคุณไปเผยแผนการเล่นให้คู่ต่อสู้รู้ทุกอย่าง คุณก็มีโอกาสจะแพ้ คือรู้เขารู้เราแต่ไม่ใช่รู้รู้เราแล้วดันให้เขารู้ของเราด้วยอันนี้มันก็เสียหาย ถ้าสมมุติว่าการโบรกเกอร์การนำสองฝ่ายมาคุยกันนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนในเมียนมาเนี่ยประเทศไทยได้แต้มแน่ ผมไม่รู้จะมีใครได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพหรือเปล่านะแต่นี้เป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะที่เป็นเรื่องที่ดี คือขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งวันนั้นเพิ่งมาตั้งไข่ที่โรสวูดถูกต้องไหมมาตั้งไข่พูดคุยกันอันที่สองก็จะเป็นการคุยกับฝ่าย เอ็น ยู จี ซึ่งประธานอาเซียนจะคุยถ้าอันที่สองผ่านก็อาจจะมีการมานั่งโต๊ะกลมหรือนั่งโต๊ะสี่เหลี่ยมคุยกันระหว่างฝ่ายต่างๆซึ่งต้องมีรัฐบาล เอส เอ ซี ซึ่งต้องมี เอ็น ยู จี ก็คือฝ่ายต่อต้านซึ่งต้องมีผู้นำชนกลุ่มน้อย และอาจจะมีประเทศอื่นอีกหรือเปล่าผมไม่ทราบขั้นตอนที่สี่ก็ต้อง มาเผยไตกันแล้วว่าข้อเสนอแต่ละฝ่ายเป็นยังไง คุณจะแชร์อำนาจกันยังในในพื้นที่ต่างๆ การเก็บภาษีคุณจะนำส่งรัฐบาลกลางยังไง ใครจะรับผิดชอบเรื่องการต่างประเทศ รับผิดชอบเรื่องการทหาร เราเพียงแต่อยากจะเห็นเพื่อนของเรามีสันติสุข เพราะนั้นเราก็เอาใจช่วย ผมยึดมั่นอยู่ สามสี่ เรื่องคือ หนึ่ง ปฏิบัตินิยม คือต้องเน้นการปฏิบัติ ต้องเน้นการทำ สอง คือผมเน้นว่าได้บ้างดีกว่าไม่ได้อะไรเลย Anything is better than nothing คือถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะนั้นก็มันอาจจะไม่นำไปสู่อะไรก็ได้นะ มันอาจจะล้มเหลวก็ได้ ซึ่งเราไม่รู้ แต่ถ้าคุณไม่ลองคุณจะรู้ได้ไง เหมือนเราติดอยู่ในถ้ำเนี่ย เห็นแสงสว่างเส้นหนึ่งเนี่ย เราจะนั่งอยู่เฉยๆโดยไม่ไปดูว่ามันมีรูที่เราจะออกจากถ้ำได้เลยเลยหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะลองไปดูนะ แล้วก็อาเซียนก็จะมีความเป็นปึกแผ่น